ส่วนสถานการณ์ที่ปลายด้ามขวานก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อประมาณชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าเกิดเหตุลอบวางเพลิงรวมถึงวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่สองอำเภอในจังหวัดปัตตานีแต่ว่ายังไม่มีรายงานความสูญเสียเกิดขึ้น เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้ก่อเหตุไม่ทราบกลุ่มและจำนวนกระจายกำลังเข้าก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่สองอำเภอของจังหวัดปัตตานีได้แก่อำเภอสายบุรีและอำเภอกระเพาะ ในพื้นที่อำเภอสายบุรีผู้ก่อเหตุได้ลอบวางเพลิงรถยนต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแป้นทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปดับไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่อื่นของสำนักงานอบต.รวมถึงพื้นที่โดยรอบซึ่งเป็นเส้นทางที่จะไปอบต.แป้น เจ้าหน้าที่ที่พบวัตถุต้องสงสัยมีลักษณะคล้ายระเบิดแสวงเครื่องในหลายจุดค่ะทำให้ต้องมีการปิดกั้นเส้นทางตามจุดต่างๆซึ่งพบวัตถุต้องสงสัยเพื่อความปลอดภัย อีกจุดหนึ่งก็คือในพื้นที่อำเภอกระเพาะเจ้าหน้าที่พบวัตถุต้องสงสัยลักษณะเดียวกันกับอำเภอสายบุรีในพื้นที่สามตำบลได้แก่หมู่ที่สามตำบลกะรุบีหมู่ที่แปดตำบลตะโลดือรามันและหมู่ที่สี่ตำบลปล่องหอยทำให้ต้องมีการปิดกั้นพื้นที่เช่นเดียวกัน ล่าสุดทหารตำรวจและฝ่ายปกครองได้เข้าตรึงกำลังในพื้นที่พร้อมกับดำเนินการเก็บกู้ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นอกจากนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ